ขณะเดียวกันครับพามาดูเรื่องของผักตบชวากันหน่อยนะครับหน้าฝนแบบนี้หลายจังหวัดมีปัญหาเมื่อวานนี้รายงานกันไปชัยนาทเยอะนะครับลอยเป็นแพเลยเหมือนสนามฟุตบอลกันเลยนะครับขณะที่หลายจังหวัดก็มีปัญหาอยู่ณขณะนี้พาไปดูที่ยโสธรกันก่อนนะครับตอนนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันผักตบชวานะครับจำนวนมากลอยมาปกคลุมริมตลิ่งแม่น้ำชีแล้วก็ตามลำน้ำสาขาต่างๆในตำบลสำราญอำเภอเมืองยโสธรก็ทำให้มีผลต่อการสูบน้ำดิบทำน้ำประปากันนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้น้ำประปาหมู่บ้านเนี่ยจะมีเศษวัชพืชแล้วก็จะทำให้น้ำเนี่ยเป็นสีแดงขุ่นกันด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
ทางด้านการประปาส่วนภูมิภาคที่ยโสธรก็วอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับกำจัดผักตบชวาเร่งด่วนเพื่อป้องกันน้ำประปามีกลิ่นเหม็นนะครับเพราะว่าถ้าน้ำเนี่ยนะครับสัมผัสออกซิเจนกันน้อยสัมผัสแสงแดดน้อยก็จะมีการเน่าเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ผลิตน้ำประปาเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอได้ด้วย ขณะที่อยุธยาครับผักตบชวาก็มามากเหมือนกันลอยแน่นคลองระยะทางสองกิโลเมตรมานานกว่าหนึ่งปีกันแล้วนะครับในพื้นที่ตำบลบางเดื่อและก็ตำบลบางประหันทำให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมคลองไม่มีน้ำใช้แล้วก็เดือดร้อนเหมือนกันนะครับในการสัญจรด้วยซึ่งพระสงฆ์ที่เคยบิณฑบาตทางน้ำก็ไม่สามารถนำเรือออกมาในช่วงเช้าในการพายไปรับบาตรได้นะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าแหวกกันไปก็คงจะแบกไม่ไหวกว่าจะกลับเข้าวัดเนี่ยก็คงจะเที่ยงนะครับท่านผู้ชมครับก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือกันด้วยนะครับมีปัญหาหนักเหมือนกันที่บางเดือแล้วก็บางปะหัน ส่วนที่ชัยนาทครับที่รายงานกันไปผักตบชวาจำนวน ห้าหมื่น ตันไหลมาสะสมเป็นแพแบบนี้เหมือนสนามฟุตบอลสนามหญ้าเลยนะครับหน้าเขื่อนเจ้าพระยาในกว่าสองสัปดาห์ล่าสุดครับมีความคืบหน้าในการแก้ปัญหาแล้วนะครับกรมชลประทานก็นำเครื่องจักรติดตั้งทุ่นลอยน้ำห้าเครื่องเข้าไปรื้อถอนผักตบชวาขึ้นฝั่งแล้วนะครับขณะที่นายคณิตเอี่ยมระหงผู้ว่าชัยนาทก็ลงพื้นที่ติดตามการจัดเก็บผักตบชวาก่อนประสานเครื่องจักรเพิ่มเติมอีกสามชุดนะครับเป็นสิบเอ็ดชุดคาดการณ์ว่าไม่เกินสามสัปดาห์น่าจะดำเนินการเก็บผักตบชวาได้เกือบทั้งหมดนะครับก็แจ้งให้ทราบนะครับส่วนที่กำลังการอย่างเต็มที่นะฮะ
ค่ะ